แข็ง
ครับ
ใช้แล้วเดินล้วนซุยเดินล่านะครับขี่ฮอร์โมน
ครับ อยู่ที่อำเภอโชคชัยนะครับอยู่ที่ไร่มันของนานิคมนะครับวันนี้เรามาหานานิคมที่ไร่มันมาดูว่าไร่มันนานิคมเขาเป็นยังไงนะครับอันนี้คือนานิคมเจ้าของไร่นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นานิคมวันนี้ต้องการฉีดจุลินทรีย์กี่รอบแล้วครับผม
สองรอบแล้วครับ
สองรอบนะครับอันนี้เป็นมันมันกี่เดือนครับผม
มันได้เดือนไปอีกสองสามวันเนี่ยครับสามวัน
ดูดูดูใบใบมันได้นะครับอันนี้มัน เดือนกับอีกสามวันเนาะ
ครับสวยงามมากครับ
ครับลุงใช้ของเรามาของคฑาเพชร
ปี ปีที่แล้วก็ใช้ครับปีแล้วปีแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับมาต้นมันก็ยาวสูงตัดแนวก็ดีนะครับแล้วแถมหัวมันก็ได้นะครับไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยครับถ้ายังไม่เตรียมสูตรนะครับปีที่แล้วนะครับก็ได้ไร่ละเจ็ดตันนะครับได้อยู่นะครับมันปีต่อปีนะครับได้ถือว่าผมก็ประสบความสำเร็จผมก็บอกลูกน้องไปพี่น้องไปหลายๆท่านแล้วว่าดีมากปีนี้ก็จะทำให้เต็มสูตรนะครับถือว่าปีนี้คงจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับผมดูตอนนี้แล้วมันก็ถือว่าดีมากนะครับมันดีมาก
ยังไม่เต็มครับ ปีที่แล้ว
คุยกันช้าไปหน่อยนะครับก็ทำไม่เต็มสูตรเท่าไหร่นะครับลงเต็มสูตรเลยครับ
ไม่ดินมันจะแข็งเนาะ
แข็งหน้าแข็ง
ครับ
ครับทีนี้พอใช้แล้ว
ดินร่วนซุย
เดินล้วนซุยเดินล่านะครับขี่ฮอร์โมนนี่เดินล่าเลยนะครับ
ครับ ราก
ขี้ไก่ไม่เอาปุ๋ยอย่างอื่นมาใส่นะครับก็ใช้คฑาเพชร
จุลินทรีย์ของคฑาเพชรอย่างเดียวเนาะ
อย่างเดียวเลยครับผมครับให้เต็มสูตรเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ดีครับสุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับเพราะขีดก็ไม่ยากนะครับใช้สบายนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องระวังนะครับเพราะมันเป็นจุลินทรีย์นะครับ
ปีที่แล้วปีที่แล้วลุงฉีดกี่รอบปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็ขีดมันไม่ใช่ขีดของคฑาเพชรนะครับมันใช่แค่รองพื้นนะครับใช่แค่รองพื้นสองอย่างนะครับขีดลงดินนะครับขีดลงดินก็หว่าน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับ แต่ปีนี้น่าจะเอาเตรียมสูตรปีแล้วที่แล้วก็ถือว่าทำได้แค่ไม่เตรียมสูตรนะครับผมถือว่า
ครับ ปีที่แล้วลุงกี่ไร่เนาะตรงเนี้ย
เก้าไร่
เท่าไร่ได้กี่ตัน
รวมแล้วห้าสิบเก้าตัน
ปีแล้วห้าสิบเก้านะครับปีนี้ลุงคิดว่าน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ปีนี้
ครับอย่างน้อยก็แปดตันขึ้นนะครับ
ต่อไร่
อย่างน้อยก็แปดตันขึ้นนะครับ
ต่อไร่ไม่ดินมันจะแข็ง
ดินแข็งนั่นนี่เดินล่าเลยนะครับ
ราคาเนาะ
ต่อไร่นะครับ
น่าจะเยอะกว่าเก่าเนาะลุง
มันงามนะครับงามต้นยืดยาวนะครับยาวดีมากนะครับดีมากๆจริงครับดินดีมากนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
มันก็ไม่ค่อยเน่าพอสมควร
ครับ
นะครับโรคใบด่างก็มีบ้างเล็กน้อยไม่มากเหมือนแต่ก่อนนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
ตั้งแต่ใช้คฑาเพชรมามอง
ดูแค่ไม่เดือนกว่าๆยังโอ้โหสุดยอดแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้ครับ ดีมากๆเลยนะครับคฑาเพชรนะครับ
อืมครับ ของคฑาเพชรนะครับ ยังไงผมก็ขอบคุณลุงมากนะครับ
ปีหน้าก็จะมีลูกค้าอีกเยอะนะครับแถวนี้นะครับผมก็บอกต่อๆไปนะครับเพราะหัวมันดีนะครับ
ครับ ครับ อืมใช้แล้วได้ผลนะลุง
ดินก็ดีนะครับดินนี่เดินโอ้ขีดปุ๋ย
ครับ
ยอมเลยนะครับตอนยังไม่ใช้นะดินแข็ง
แข็งใช่ไหมดินมันจะแข็งเนาะ
ดินแข็งหน้าแข็ง
ครับ
ครับทีนี้พอใช้แล้ว
ดินร่วนซุย
เดินล้วนซุยเดินล่านะครับขี่ฮอร์โมนนี่เดินล่าเลยนะครับ
ครับ รากขาเหนื่อยเพราะว่ามัน
ล่าขาเลยนะครับยอมว่าดินมันซุยจริงๆครับดินดีมากนะครับ
ครับ ครับ
มันก็ไม่ค่อยเน่าพอสมควร
ครับ
นะครับโรคใบด่างก็มีบ้างเล็กน้อยไม่มากเหมือนแต่ก่อนนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
ตั้งแต่ใช้คฑาเพชรมา
โอเคเลยครับ
โอเคเลยนะครับลุง
ใบด่างก็จะเบาบางลงหลายแล้วครับตอนนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ
ครับผม
เราไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ตอนนี้เต็มสูตร
ครับ
ปีนี้
คือครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงมากนะครับ
ครับผม